สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อ
เด็กหญิงธารน้ำทิพย์เที่ยงแท้ค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรคะ
น้องแอ๋มค่ะ
น้อง
น้องแอ๋ม
น้องแอ๋มน้องแอ๋มเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
อนุบาลดอกบัวค่ะ
อนุบาลดอกบัวอยู่จังหวัดอะไรคะ
จัง
เรื่องน้องบัวลำพู
หวัดปัตตานี
อ๋ออยู่ปัตตานีอยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นบน
อ๋ออยู่ชั้นบนเห็นไหมเห็นไหมเด็กอยู่นี่ฉลาดแล้วอยู่ชั้นบนเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าลูกหลานเราเดี๋ยวนี้ฉลาดอ่ะวันนี้น้องแอ๋มจะจะร้องเพลงหรือว่าจะแสดงความสามารถอะไรให้กับคุณลุงได้ชม
จะร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรคะ
กระทงค่ะ
ลอยกระทง ลอยกระทงใช่ไหมลูกเอาเลยครับแสดงให้เต็มที่แล้วก็ขอลูกโป่งจากคุณลุงด้วย
เดี๋ยว
อ้าวร้องเลยลูก
เดี๋ยวจะมีสองเพลงสองเพลงเอา
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันสิ้นวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราเป็นใจ บุญจะส่งให้
อีกเพลงพี่แฟนเก็บด้วยแฟนเก็บด้วยครับยังมีเพลงหนึ่งครับ อ๋อ
อ้าวจบไปแล้วลอยกระทงเมื่อกี้ผมมีเพลงอะไรนะ
แฟนเกิดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าโอเคครับ แฟนเก็บ
อย่าให้ใครรู้ละวันพบกัน คือคำที่เธอนั้น ฉันเตือนฉันอยู่เสมอ จะบอกว่าจากตัวจริง
ห้าร้อย
ว่าเธอจะรีบมาจาก
แล้วเรารู้ได้แล้ว
รู้ไหมน้ำตาฉันเอง ที่เธอหันหลังจากลา หากผูกหัวใจฉันไว้ใจนาน แต่ไม่มีความสำคัญ ยกย่องออกหน้าออกตา เป็นตุ๊กตาไม้เงาถึงว่าเท้าไม้เป็นเสา มาให้เธอนึกกลับมา ฉันจึงมีค่าที่ฐานะแหว แต่ เจ็บที่เธอจะเจ็บแล้วคนเป็นน้อง เป็นมาที่สอง
คะแนนลูกโป่งอดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ
ถ้าว่าจะโอเค ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้และแต่ตัวแท้ แค่คนที่เธอหลุดแฟนแต่มาหาเวลาใจแข็ง แต่ใครสักคนเขาเดินเข้ามา พบฉันออกหน้าออกตาไม่เขียดว่าฉันคือแฟนเขา อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า ฉันจะทำฉันไว้ในเงา เป็นแฟนเจ็บของเธอสองตา
เนี่ยลองตั๊กแตนยลดาด้วยครับรับลูกโป่งลูกรับลูกโป่งอ่ารับลูกโป่งเขาเรียนชั้นบนนะครับ
นี่ความสามารถของเด็กอายุหกขวบเท่านั้น
อ่า
อายุหกขวบนะคะอยู่อนุบาลชั้นบนอนุบาลอะไรนะ
อาวันนี้ก่อน อ่าส่งมาลูกส่งให้
อนุบาลดอกบัวนะคะ และเหมือนเคยนะคะ
รับลูกโป่งเลยครับ
ท่านผู้การนะคะมอบลูกโป่งหนึ่งร้อยลูกค่ะ
โอ้โหวันนี้ผู้การ
กระเป๋าฉีกแน่
ผู้การเฉลิมพร
โอ้
อ่ารับลูกรับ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 
นะคะท่านผู้การสี่สามนะคะมอบลูกโป่งพิเศษอีกหนึ่งร้อยลูกนะคะ มันเยอะไม่สามารถจะมอบให้ตรงนี้ได้
ครับ
นะคะ
มาส่งให้คุณลุงอ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่งให้คุณลุงคุณลุงจะส่งให้คุณยายนะครับอ่า หนึ่งร้อยลูกก็หนึ่งพันบาท หนึ่งพันครับหนึ่งพันครับแหมระดับผู้การนะ
หนึ่งร้อยลูกนะคะหนึ่งร้อยลูกเป็นเงินหนึ่งพันบาท
ชอบชอบชั้นบน
นะคะ
แอมแอมแอมนี่ลุงอีกลุงอีกทุจ้าด้วยลูกสวยๆ
นะคุณลุงให้อีกแล้วลูกอ้าวเร็ว
นี่นี่นี่ อ๋อลูก
รับลูกรับ ตอนนี้คะแนนลูกโป่งล้นหลามนะครับอ้าวให้คุณลุงนะครับ
ชอบกับชั้นบน
เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งกลับ
ไปตามหมดแล้วยังคะกำลังใจ
หมดหรือยังครับ
หมดแล้วยังคะกำลังใจ
อ้าวขอบคุณขอบคุณหน่อยนะครับ
อ่า พูดพูดด้วยลูก
คุณค่ะ
เอาไว้
ค่ะ ขอบคุณท่านผู้การเขียว
ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้การเขียวนะขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ เอาล่ะต่อไปเชิญน้องเบอร์สิบเลยค่ะ
อ่าน้องเบอร์สิบมาเลยลูก
นะคะมาอนุบาลชั้นไหนอีกนะคะ